ต้อนรับเข้าสู่ช่อง BosChoo สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ แล้ววันนี้เรายังอยู่กับเกม Roblox เหมือนเดิมนะครับ และ map ที่เราจะเล่นเนี่ยก็คือ scp สามศูนย์ศูนย์แปด เหมือนเดิมเช่นกัน วันนี้เราจะมาอัด อี พี สอง กันนะครับ ผมเข้ามาเนี่ยก็เจอกับเจ้าตัวเล็กนี่เลยนะครับ ที่เอ่อ อี พี ที่แล้วเนี่ยมีปัญหากับเราไปรอบหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราก็ เอ่อมีเป้าหมายว่าเราจะไปอยู่กับคนอื่นแล้วครับ เราจะไปสร้างบ้านของตัวเองแล้ว แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไปคอยช่วยเขาทำนู่นทำนี่นะครับ เอาเป็นว่าก่อนอื่นเลยเราไปหาคนก่อนดีกว่า เมื่อกี้เนี่ยมันเห็นอยู่คนหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ตัวนั้นนะ <laughs> เจออีกคนแล้ว ซึ่งไม่ใช่คนดีแน่ๆเลย อู้ไอ้นี่ตัวมันเริ่มเลย อ่าวันนี้นะครับเราเข้ามาในวันที่ห้าสิบเก้านะครับ ก่อนอื่นเราเก็บของที่จำเป็นไว้ก่อนดีกว่า ก็คือเราจะคอยช่วยคนที่เป็นผู้โชคดีนะครับ <laughs> รู้เขาโชคร้ายวะ <laughs> เราจะไปคอยช่วยคนคนหนึ่งนะครับ จนกว่าเขาจะออกจากเซิร์ฟไปเลยแล้วกัน โอเค นี่คือแผนของเราประมาณนี้นะครับ
Okay.
ก่อนอื่นเลยเราไปหาเขาดีกว่า เขาอยู่ไหนกันหมดเนี่ย เป่านกหวีด <laughs> ซึ่งการผิวปากเนี่ย ถ้าสมมติมันไม่ใช่เพื่อนกันเนี่ย มันน่าจะไม่เห็นนะครับ เอาเป็นว่า เออ <laughs> มืดก่อนแน่เลย ในนี้มีคนอยู่ไหมวะ ไม่มีแล้ว อุ๊ย แต่ในนี้มีบ้าน โอ้โห เป็นบ้านที่ดูดีด้วย ปิดคืนกันไปก่อน อืม จะไม่มีใครอยู่จริงๆหรอ <laughs> ปะโถเอ้ย เดินมาตั้งนานแล้วยังไม่เจอใครเลย หรือว่าฉันจะต้องใช้ชีวิตคนเดียวอีกแล้วอย่างนั้นเหรอเหรอ มันน่าเศร้านะ โอ้โห มืดเกิน อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งไล่เรานะ โอ้โห บรรลัยแล้วครับ <laughs> บรรลัยแบบจริงๆเลย เรายังไม่เจอใครเลยนะครับ โอ้โห เราไม่ต้องเก็บแล้ว เพราะว่าเก็บไปเนี่ย เราอาจจะไม่รอดก็ได้ คราวนี้เราอาจจะต้องหาที่สูงๆอยู่ก่อนนะครับ เพื่อให้เรามีชีวิตรอด ผ่านพ้นคืนนี้ไปได้ก่อน อ่า นี่เหมือนจะเป็น สิ่งที่คนสร้างไว้นะครับ <laughs> ไม่มีวี่แววมนุษย์เลย เอ่อ แต่ว่าถ้ารอถึงเช้าเนี่ย น่าจะนานเกินไป เราอาจจะต้อง เอ่อ เล่นแบบอันตราย ไปแล้ว อี้ เออ อันนั้นเหมือนเป็นสิ่งก่อสร้างของมนุษย์นะครับ แต่ลองดูอาจจะมีคนอยู่ก็ได้นะครับ ตึบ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 วิ <laughs> เตียงหายอันนึง ยืมก่อนได้ โอ๊ย ไอ้บ้า เอาออกเอาออก เราน่าจะรอดนะครับตะกี้เอาเตียงออกแล้ว โอ้เป็น ก็เหมือนเป็นบ้านของคนคนหนึ่งนะครับแต่ว่าเจ้าของบ้านไม่รู้ไปไหนแล้ว เฮ้ยเอาไงดีนะ หรือว่าฉันจะเอาอันนี้เป็นบ้านดีเอ้ยไม่ได้ภารกิจของเราก็คือเหมือนเดิมนะครับเราจะไปหาเอ่อคนนะครับแล้วเราก็ไปอยู่กับเขานะครับวันนี้เราจะไม่สร้างบ้านเอง <laughs> เอ่อตอนนี้มี ผู้เล่นประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเราจะลอง ตามหาเขาดู แต่ว่าหาค่อนข้างยากนะเอ่อเอางี้เดี๋ยวเราจะค่อยๆดึบๆไปทีละที่นะครับ ระหว่างรอเราก็หาอะไรกินไปก่อนนะครับ พิซซ่า <laughs> ที่ไม่ค่อยเพิ่มอะไรเลย อันนี้ เครื่องดื่มชูกำลังหรือเปล่าไอติม อ่าร้อยสองอย่างแล้ว ผมคิดว่านะครับ พนักงานอิเกียน่าจะไปแล้ว เดี๋ยวเราเดินทางต่อกันดีกว่า เหมือนว่าฝั่งนี้จะเป็นกำแพงนะครับน่าจะไม่เจอคนแล้ว แต่ฝั่งไหนล่ะ ที่จะมีคนอยู่จริงๆโอ้โห excuse me เอ้ยเราเจอคนแล้ว อย่าไปโยกเฮ้ยไปด้วยเพื่อน ไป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  เราเจอมนุษย์แล้วครับคุณ W Y D L I Z A R D ฉันไม่รู้หรอกว่าแกชื่ออะไร ออกไป <laughs> เออเราเริ่มต่อกรกับศัตรูได้แล้วนะครับ <laughs> เขาจะต้องมีบ้านอยู่แน่เลยเพราะเขาถือไม้ไปด้วย เอาเป็นว่า ต่อให้เขาไล่ยังไงเราจะไม่ไปนะครับ <laughs> เราจะอยู่กับเขาอย่างนี้แหละ เออไม่มีอะไรตามมาแล้ว รอด้วยสิ ฉันไปด้วยได้ไหม อย่าตามฉันมานะ <laughs> อย่าตามมากูหลง <laughs> ไม่เป็นไร ทำไมมันวิ่งไม่กลัวผีเลยวะ หรือมันมีวิธี โอ้ยเหนื่อย ไหนจะไม่หยุดจริงๆเหรอเพื่อน <laughs> ไม่อะ แต่ฉันหยุด เฮ้ยมันหยุดว่ะ Hello เราจะพยายามติดต่อสื่อสารกับเขานะครับ Hello มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมึงหนีดิมึงวิ่งดิเออ <laughs> มึงถือไม้ไปไหนวะโอ้โห excuse me เต็มไปหมดแล้ว ไฟเร็วเพื่อนวิ่ง โอ้โห มึงไปไหนของมึงเนี่ยเอ้ยนั่นไงเขียวๆอาจจะเป็นบ้านมันก็ได้นะครับ วิ่งไปวิ่งไปเพื่อนวิ่งไปเพื่อน วิ่งไปเพื่อน โอ้ยมึงเลี้ยวไม่บอกกูด้วย โอ้โห เสียงต่ำเสียงตามมาไม่ต่ำกว่าสองตัว ฉันจะไม่หยุดวิ่งวันที่นายไม่หยุดเหมือนกัน อะไรไปว่ามันเดินไปไหนวะ มีพนักงานอิเกียวิ่งตามด้วยครับ หลังเราน่าจะสักสองตัวนะครับ อุ้ยมันต่อยมันต่อยเพื่อนเราแล้วมันต่อยเพื่อนเราแล้ว เราเราพยายามช่วยเพื่อนก่อนนะครับ โดยการผลักผลักไอ้ตัวนี้ ผลักไม่ได้ผลักไม่ได้ผลักให้ได้ดิเฮ้ยไล่ผลักอยู่เอ้ยทำไมผลักไม่ได้วะ เอาแล้วบันไลแล้ว เออเอาดิเอาดิหนีเพื่อนหนีเพื่อนหนีวิ่งวิ่งไปวิ่งไปเอ้ยมันโดดด้วยโดดเพื่อเพื่ออะไร เดินดีดีเฮ้ยโดดแล้วไวขึ้นปะวะ <laughs> มันวิ่งไปไหนของมันเนี่ย โอ้สงสัยคนนี้จะไม่ได้แล้วสงสัยคนนี้จะไม่ได้เลือกแล้วไม่มีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่ง <laughs> เราเจอ homeless people ซะแล้ว นายจะเอายังไง What do you want? <laughs> Go <laughs> Go with you. <laughs> เขาถามว่าเราต้องการอะไรอะเราต้องการเพื่อน What do you want? Go with you. No thank you. <laughs> เขาไม่อยากให้เราอยู่ด้วยไม่เราจะไม่สนนะครับยังไงเราก็จะคอยช่วยเหลือคนนี้ตลอดไปเก็บเก็บพิซซ่าก่อน เราต้องช่วยเขาสร้างบ้านนะครับ Please please อ่าโอเค I'm lonely แบบฉันเหงามากเลย ไม่ S O Z S O Z คืออะไรวะ sauce แกต้องการอะไร ไม่ว่าจะยังไงนะครับเราจะเดินตามคนคนนี้ เล่นเป็นโรคจิตรอบหนึ่ง แต่เขาพยายามจะสร้างบ้านนะครับ ซึ่งการ เป็นคนดีของเราก็คือเราต้องช่วยเขาสร้างนะครับ เอ่อโอเค นี่ นะเอาไม้มาช่วยเขาสร้าง <laughs> ถึงแกจะปฏิเสธยังไงก็ตามนะ ฉันก็จะหยิบของมาให้แกเอาไปสร้างบ้าน ไม่ต้องมาบอกว่าไม่เป็นไร Here I made a small base with me <laughs> กับฉัน เขาบอกว่าเขาจะสร้างบ้านเล็กๆซึ่งเราก็บอกว่ากับฉันใช่ไหมเขาก็พูดว่า no ตื้อครับวันนี้เป็นตื้อ ตื้อเท่านั้นที่ครองโลก โอเควันนี้ก็คือคุณวิทย์ลิศาสตร์นะครับจะเป็น เพื่อนร่วมโลกของเรา และถ้าถ้าสมมุติว่าเขาทนเราไม่ไหวจนเขากดออกไปเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราก็จะพอนะครับเก็บ อี พี นี้ รับรับรับความช่วยเหลือของฉันไปเถอะ ได้โปรด ถ้าเขาหยิบไม้เราเมื่อไหร่นะครับ อ่า เรียบร้อย <laughs> บ้านกูก็คือบ้านมึง <laughs> เพราะว่าได้ใช้ของของเราแล้วยังไงล่ะ โอเค เนี่ย สุดท้ายแล้วอะนะ <laughs> เราต้องมาสร้างเองอยู่ดี โถ่เอ้ย small base ของนายเนี่ย small base small base small base ของนายจะต้องดูสวยที่สุดในโลก จำเอาไว้นะ เออแต่ฉันจะช่วยนายสร้างเอง <laughs> นายปฏิเสธฉันไม่ได้หรอก ฉันช่วยนาย คราวนี้ฉันจะหนีไปแล้ว อ๋อ คือมันจะช่วยเราสร้างแล้วมันก็จะไม่อยู่กับเรา no <laughs> no I go with you <laughs> ฉันจะไปกับนายไม่ว่าจะไปที่ไหน anywhere you go anywhere you go <laughs> อยู่ทางของตัวเองสิ โอ้ go find someone else. โอ้ I'm playing with my เอ้ยเขาบอกว่าเขามี partner แล้ว โอเค ไม่เป็นไร ฉันก็จะไปกับ partner ของนาย <laughs> ขัน the butcher ขัน the butcher BosChoo go away โอ้โหทำไมโลกใบนี้มันช่างแบบ มันช่างโหดร้ายอย่างนี้วะ ไม่มีเพื่อน ไม่มีใครคบ We do not need a third เราไม่ต้องการมือที่สาม โอ้โหแรงว่ะ โอเค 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 เดี๋ยวเราจะพยายามแบบอยู่ห่างๆเขานะครับ Take this food โอ้โห มันแบบ มันไม่ได้ มันไม่ต้องการเราจริงๆอะ <laughs> มันไม่ชอบเราอะเฮ้ยเฮ้ยมัน มันไปแล้ว มันไปแล้ว ไม่นะ กินพิซซ่านะ Go away ไปไกลๆ <laughs> เรารับบทเป็นคนชั่วหนึ่งวันแล้วกัน เราจะพยายามตามคุณวิลลิศาสไปนะครับ อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาจะไปไหน เพราะไหนเพื่อนเขาล่ะ อือหือ เอาแล้ว ฉันไปกับนายเองไม่ต้องกลัว ฉันจะปกป้องนายนะ <laughs> นายโอเคแล้วเพื่อน นายโอเคแล้วเพื่อน <laughs> มึงมาหาไม้อะไรขนาดนั้นวะ เฮ้ย เฮ้ย มันไล่นายแล้ว ฉันช่วยนายเองเออ <laughs> Thanks God มันออกไปแล้ว อ่า นายคิดว่านายจะพ้นจากฉันเหรอ อย่าตามมา ฉันจะไปหาคุณ เอ่อ อะไรนะ <laughs> วิลลิศาสตร์วิลลิศาสตร์อ๋อ วิลลิศาสตร์ตาย โอ้โห เขาไม่ได้หนีเราพ้นนะครับ เขาใช้ความตายในการหนีเรา ในที่สุดฉันก็หนีออกจากนายได้ โอ้ยแรงว่ะ โอ้โหเจอบ้านคนแล้วครับ น่าจะมีคนอยู่บนบ้านนะเอ้ยแม็กโดนัล เขาจะไล่เรายังไง
Excuse me, the store is now closed. Please exit the building.
อย่าตามมา ช่วยฉันได้ไหม Yo can I get in there เราขึ้นไปหาเขาได้แล้วครับ Oh God thank you เออ ดีแบบว่า Oh God thank you I will help you <laughs> จะช่วยนายทุกอย่างเลยนะ ขอบใจมากนะเพื่อน ที่นายให้ฉันอยู่บ้านด้วย ฉันสัญญาว่าฉันจะทำตัวให้เป็นคนดี ว้าว your house is good บ้านนายมันดีจริงๆเลย แล้วแล้วเราจะแบบว่า เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปตามหาวิทลิศาสตร์กัน <laughs> I will look for วิทลิศาสตร์ later เฮ้ย มันบุกบ้านเพื่อนเรา มันบุกบ้านเพื่อนเรา มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ
The store is now closed.
ออกไปจากบ้านเรานะ เฮ้ย มันขึ้นมาได้ไงวะ ออกไป มันไม่ออกด้วย มานี่มานี่ดูเดิลดูเดิลมานี่เพื่อน ดูเดิล <laughs> เดี๋ยวฉันจะผลักมันออกไปเอง ผลักไม่ได้วะ จะตายแล้วอือ
Excuse me.
โอเค งั้น part นี้ก็คงไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยเราน่าจะตามหาคุณวิทยาศาสตร์ไม่เจอจริงๆ <laughs> คนที่เป็นเพื่อนของเรา คนที่เขารักเราแล้วก็อยากอยู่กับเรามากที่สุด <laughs> ว่าเสียงมันคงจะแบบว่า โอ้มึงออกไปจากชีวิตกูเถอะแหมสำหรับ อี พี นี้เราป่วนคนไม่สำเร็จ เอ่อ จริงๆ ก็ก็ถือว่าสำเร็จนะ เขาก็แบบว่าเขาก็ด่าเราอยู่นะ <laughs> คุณด่าดีใจไหมเนี่ย โอเคครับ จะไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว อี พี หน้าเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าสมมติว่ามีเพื่อนเล่น หรือว่าถ้าสมมติว่าไม่มีเพื่อนเล่นเนี่ยอาจจะเป็นแบบอื่นนะครับ ส่วนใครที่อยากชวนไปเล่นโหมดอื่นนะครับ หรือว่าอยากเข้ามาเล่นด้วยกันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ เนี่ยเสียดายถ้าสมมติเราเจอแก๊งนี้ก่อนนะ อาจจะแบบว่าเจ๋งกว่านี้ก็ได้นะครับ แก๊งนั้นเขาไม่เล่นกันเราเลย เอาเป็นว่า part หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามหาเพื่อนที่จริงใจให้ได้นะครับ ชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง BosChoo นะครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ